เงิน อุ้ยเต็มนะเต็มหน้านะอย่างนี้เต็มนะอย่างนี้เต็มนะอย่างนี้เต็มนะ สองพันเอาอีกนะยังเอาอีกนะยังไหลยังไหลเต็มนะอย่างนี้นะยังหน่อยนะ scatter อีกตัวไม่เอาแล้วได้ไหมแต่ไหลก่อน ไม่ไหลเอาแล้วได้ไหม scatter แต่ไหลก่อน คูณอุ้ย scatter ก็ให้ฟาชัยว่ะคนดู XOneBet ว่ะวันนี้เป็นหมื่นแล้วเอาตะก่อนเข้าฟรีเอาไปก่อนเลยพันหมื่นแปด เอาไปก่อนเลยหมื่นแปดกับสาวถ้ำฟ้าชัย XOneBet ครับ เออ กูแจ็คกูแจ็คเบากูแจ็คกูแจ็คนะครับวันนี้ไปต่อเลยละกัน เออ scatter ให้มาแล้วเขาก็ให้มาแล้วเออไหลคูณไปไหลไป ขอตัวข้างบนอ่ะขอตัวข้างบนอ่ะตัวฟ้าฟ้าตัวแดงๆอ่ะตัวเขียวๆก็ได้ เอ้ยมาให้เลยสามตัวเอาแล้วดิ เอาแล้วดิ เอาอีกก็ดีตัวฟ้าตัวฟ้าให้คูณสองสวย อุ้ยตัวฟ้าดีกว่าว่ะเราว่า เอ้ยบวกอีกหนึ่งฟรีสวยครับสวยครับ สวยครับสวยครับหนึ่งฟรีมาอีกหนึ่ง อีกหนึ่ง เออ เอามาอีกหนึ่ง เอออุ้ยอ๋ออุ้ย อัญมณีอ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหเก็บคูณเก็บโอ้ยเอ้ยคูณเจ็ดเก้า โอ้ยได้แล้วยินดีด้วยนะ ยินดีด้วยนะคุณสยองแต่ตอนนี้บังบีกับฟ้าใช้ เอาแล้วลั่นบวกไปสี่ขออีกสี่เก็บคูณเก็บคูณมาแล้วร้อยคูณร้อยคูณร้อยร้อยยี่สิบโอ้โหหมื่นสองก่อนเข้าก็ร้อยก็หมื่นแปดเข้ามาอีกหมื่นสอง คนดูว่าไงอ่ะ XOneBet วันนี้ต้องตามนะนะสามจุดสามก็วันนี้มีโค้ดให้ด้วยนะครับ เฉพาะไลฟ์บังบีนะครับเออนะครับ XOneBet นะครับไม่ว่าบอลมวยหวยบาร์นะครับ มีให้หมดเออ คืนยอดเสียสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ฟาชัยอ่ะก็ดูเอาว่าสามหมื่น บางบีหาเกมแตกลั่นๆเลยนะครับพอเลยหยุดเลยหยุดเลยนะครับโอ้โหแตกลั่นๆอย่างงี้อ่ะ เอาไปลั่นๆอย่างงี้อ่ะ XOneBet เด้อ